ยกูก็นึกว่าหายไปไหนจนได้จนได้พามาดูม้า เฮ้ย ดูดู ดูนะคะดู หลอกมาดูแพะหลอกเรามาดูแพะ นะ จนได้ค่ะจนได้กูก็เดินหาไปสิมันอยู่ไหน
อย่าเข้าข้างหลัง
ไม่ได้เข้าไปหามันหรอก รู้อยู่ หมาไอ้ม้านะไม่ใช่หมา จนได้อุ้ยหมาเยี่ยว <laughs> ดีเลยค่ะนมสดหมดเปิด <laughs>